ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSM เก้าสิบเก้า Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สาม มิถุนายน สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ออสเตรเลียเจอคูเวตนะครับ เวลาการแข่งขันตีสองนะครับ สนามยานอาบาฮาเมดนะครับ สนามกลางคูเวตซิตี้นะฮะ เลทไทยนะครับ ออสเตรเลียต่อลูกควบนะฮะ สภาพทีมเจ้าบ้านครับ ออสเตรเลียนะฮะ ครอบครองจ่าฝูงกลุ่ม บี นะครับ ในฟุตบอลโลกปีนี้นะครับโซนเอเชียรอบสองด้วยผลงานเข้าวินติดต่อกันนะฮะ สี่เกมรวดนะครับ ทำให้กวาดไปแล้ว สิบสอง คะแนนนะครับ และอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับ โอกาสเข้ารอบฟุตบอลโลกค่อนข้างสูงนะ รอบสามนะฮะ สองทีมสุดท้าย เดี๋ยวมันจะไปคัดเลือกกันอีกทีนะฮะ ด้านคูเวตนะครับ ผลงานฟุตบอลโลกปีนี้ก็ใช้ได้นะครับ คว้าชัยมา สาม เกมเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เก็บแล้ว สิบ คะแนนนะครับ ทำให้มีลุ้นนะฮะ ชิงตำแหน่งกับออสเตรเลียครับ ในสามนัดสุดท้ายนี้นะฮะ คาดว่านะครับ ออสเตรเลียฟอร์มที่หลังนะครับ กลับมายอดเยี่ยมครับ หลังหลุดพ่าย สอง เกมนะฮะจนไร้ชัยตลอดการลงสนาม สาม เกมหลังที่ผ่านมาก่อนสามารถ comeback นะครับ สี่ เกมหลังสุดนะครับ พร้อมเกมรับลุกดุดันนะครับ กลับมาเล่นหวังผลได้แล้วฮะ ด้านคูเวตผลงานช่วงหลังมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ หลังพบกับความพ่ายแพ้ ห้า เกมติดต่อกันครับ ก่อนเก็บผลเสมอนะครับ อยู่ความปลายชัยรวดแล้วก็ยังหาชัยชนะจากการลงสนาม หก เกมหลังไม่เจอเลยฮะ ทำให้แมตช์นี้จิงโจ้นะฮะ น่าจะดูดีกว่าครับ แมตช์นี้มาจัดเต็มแน่นอนนะฮะ แต่ดูแล้วก็ไม่ห่างกันมากครับ โอกาสแพ้ลูกหนึ่งสูงนะ เพราะสองลูกน่าจะเหนื่อยหน่อย ออสเตรเลียเมื่อวานเปิดมาลูกควบนะครับ วันนี้ก็ลูกควบทรงๆนะ คู่นี้นะฮะ ให้ไปดูราคาลูกหนึ่งนะ ผมคิดว่าต่อออสเตรเลียดีกว่านะครับ แต่ถ้าไม่มีลูกควบนะครับ ถ้าต่อลูกหนึ่งอ่ะค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ลูกสองเอาสบายใจนะฮะ คู่นี้อยู่ออสเตรเลียเลยครับ คู่ที่สองครับ ยังอยู่ที่ฟุตบอลโลกแล้วคัดเลือกนะครับ อินเดียนะครับ เจอกาตาร์นะฮะ เวลาการแข่งขันเที่ยงคืนนะฮะ สนามยัสมิตบินมาเมดนะครับ สเตเดียม โดฮาที่กาตาร์นะครับ เลไทยกาตาร์ต่อสองลูกครึ่งนะฮะสภาพทีมเจ้าบ้าน สภาพทีมนะฮะ อินเดียวันนี้นะครับ ทีมรองบ๊วยครับ อันดับสี่บนตารางของกลุ่ม E นะครับ ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โซนเอเชียรอบสองนะครับ ยังคว้าหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะ ตลอด สาม เกมหลังที่ผ่านมาแพ้ สอง ครับ ทำให้มีแค่ สาม แต้มเท่านั้นนะฮะ ตลอดการลงสนาม ห้า เกมที่ผ่านมานะครับ สำหรับอินเดียนะครับ ด้านกาตาร์นะครับ เจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ครอบครองตำแหน่งจ่าฝูงครับ กลุ่ม E นะครับ ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยโซนเอเชียรอบสองที่ผ่านมานะครับกวาดใจ ห้า เกมนะครับ แล้วก็มีเสมอ หนึ่งครับ ไร้พ่ายนะ ตลอด ห้า เกมหลังที่ผ่านมานะครับ ทำให้โกยมาแล้ว สิบหก คะแนนนะครับ ฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คาดว่าเกมนะครับ อินเดียผลงานในหลังครับ drop ลงไปนะครับ เสมอ สาม เกมรวดก่อนแพ้ สองในสามนัดหลังนะครับ และสามารถทำได้ดีสุดๆ เพียงแค่ผลเสมอเท่านั้นนะครับ ตลอด สาม เกมหลังที่ผ่านมาโดยหาชัยชนะไม่เจอเลยนะฮะ ด้านกาตาร์เจ้าภาพบอลโลกนะครับ ซิลชัยไป สาม เกมครับ ตลอด สี่ เกมหลังที่ผ่านมานะครับก่อนหยุดผลงานชนะรวดด้วยผลเสมอนะครับ แต่ก็ไร้พ่ายยาวนานนะครับ แมตช์นี้ดูแล้วกาตาร์ดูเป็นต่อมากนะครับ แล้วก็เล่นในถิ่นของตัวเองด้วยนะฮะ ก็ดูแล้วไม่น่าไม่น่ารอดนะสำหรับอินเดียนะฮะ ราคาเปิดมาเมื่อวานนะครับ สองลูกนะ วันนี้ก็สองลูกครึ่งควบสามนะฮะราคาไหลนะฮะ สองลูกครึ่งควบสามเหรอ อินเดียนี่ก็พอกับไทยนะก็ไม่ได้เป็นรองนะ เจอกาตาร์นะผมคิดว่ามีโอกาสโดนสองลูกสูง โอ้สามลูกก็น่าจะมีนะ ฟอร์มแบบนี้นะ ผมคิดว่าอินเดียโดนนะ อินเดียโดนแน่ครับโดนมากโดนน้อยลุ้นเอากันนะฮะแต่ราคามาที่สองลูกครึ่งนะก็ต้องวัดใจนะเว้ย อ่ะคู่นี้จัดกาตาร์นะครับจัดไปเลยสองลูกครึ่งนะครับลูกลูกสามเอานะครับเผื่อมีลูกสี่ด้วยนะฮะ ทีเด็ดสองตัวไปนี้ครับออสเตรเลียนะเจอคูเวตนะครับถ้าอยู่ออสเตรเลียนะครับคู่ที่สองก็อยู่กาตาร์ครับมาตรฐานสูงกว่านะครับจัดไปเลยนะฮะแนะนำเว็บดีๆนะครับ แอท lsmgo บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายในหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับดูบอลให้สนุกครับติดไปนวมไว้หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ